สวัสดีครับ วันนี้รีวิวรถหัวลาก จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงนะครับ ยูสุ ปีหกห้านะครับ รถพร้อมใช้งาน ยางเต็มทุกดอก เครื่องดีมากๆนะครับ เริ่มภายในกันก่อนเลยนะครับ ชิป สี่หมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลนะครับ คือไมเลจนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ เครื่องดี แอร์เย็นนะครับ สนใจสามารถโทรสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวทิ้งให้บนหน้าจอนะครับ สังเกตดีๆ มีทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ต้องการใช้หางด้วยนะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ หรือจะมาชมรถคันจริงที่ร้านนะครับ จอดอยู่ที่ร้านนะครับ มาไม่ถูก สามารถเข้าไปใน Google Map นะครับ พิมพ์รถบรรทุกดีๆ แล้วกดนำทางมาได้เลย ยางเต็มทุกดอกนะครับ รถพร้อมใช้งาน ปีหกห้า รถพร้อมใช้งานจริงๆนะครับ ใครเป็นสาวกค่ายไหนนะครับ สามารถโทรสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะครับ สามหกศูนย์ แรงไม่พอนะครับ จัด สามแปดศูนย์ ไปก็ได้นะครับ เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับ ตัวนั้นปีเก่าหน่อยนะครับ ปีห้าสองนะครับ หรือใช้ สามสี่สี่ นะครับ แบบประหยัดก็อยู่หน้าร้านนะครับ โฉมวิกเตอร์และโฉมห้าร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สั้นๆนะครับ สนใจหัวลากหรือรถบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี่ล้อหกล้อนะครับ รถเครนหรือเครื่องจักรกลหนัก สามารถสอบถามได้ที่ช่องทางการติดต่ออยู่บนหน้าจอนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ